ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ท่าน ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ ผู้นำเทศบาลผู้นำอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้าน ส่วนหัวหน้าส่วนราชการและพี่น้อง ที่เคารพรักรวมถึงท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ทุกเขต นะครับวันนี้ อำเภอชนแดนโดยเทศบาลตำบลดงขุยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมงานประเพณีแห่เทียนจำนำพรรษา ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 23 ที่พวกเราได้จัดกันมาโดย การริเริ่มของพระท่านสันติพร้อมพัฒน์ นะครับได้ริเริ่มในการ แห่เทียนจำนำพรรษาของอำเภอชนแดนวังโป่งมาเป็นเวลา 23 ปีแล้วปีนี้ก็มีรถขบวนทั้งสิ้น 26 คัน นะครับที่ได้เข้ามาร่วม กับงานแห่เทียนจำนำพรรษาวันนี้ ทางอำเภอชนแดนอำเภอวังโป่งพี่น้องทั้งสองอำเภอยินดีต้อนรับทุกท่าน แล้ว หวังอย่างยิ่งว่าในปีต่อๆไปทุกท่านจะมาร่วมประเพณีอันดีงามของเราเพื่อจะลงศาสนาแล้วก็วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามไว้ ให้คงอยู่กับจังหวัดเพชรบูรณ์และอำเภอชนแดนวังโป่งตลอดไปท้ายสุดนี้ยินดีต้อนรับและกราบขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
บนเวทีนะครับท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์จะเป็นวรโชติอยู่บนเวทีแล้วนะครับท่านนายกทวีวัฒน์เลิศรุจิกุลก็เป็นเจ้าภาพจัดงาน
ค่ะเจ้าภาพ
เดี๋ยวท่านจะอยู่ร่วมพิธีเปิดด้านล่างนะครับขออภัยด้วยนะครับท่านดร.เพชรปทุมมาพรนะครับทองอุ่นเกตท่านต่อไปนะครับผู้แทนจากเทศบาลตำบลดงขุยหนึ่งท่านครับรับมอบเกียรติบัตร โล่ประกาศเกียรติคุณดีกว่าเนาะไม่ใช่เกียรติบัตรโล่ประกาศเกียรติคุณจากท่านประธานในพิธี
พัฒน์ค่ะ
ครับทราบว่าวันนี้ท่านติดภารกิจ
ใช่ค่ะ
นะครับขอตัวแทนแล้วกันครับตัวแทนท่านวันเพ็ญครับ
ท่านติดภารกิจอยู่ที่ อำเภอบึงสัมพันธ์ค่ะ
ขอตัวแทนจากบริษัท มาแล้วนะครับท่าน ขอตัวแทนจากครอบครัวนิ่มแสวงกุลครับ
แล้วค่ะท่านรองนายกนฤมลค่ะ
ขอตัวแทนจากครอบครัวเกิดยิ้มและอำนาจครับ ตัวแทนจากห้างหุ้นส่วนจำกัดนวพัฒน์พาณิชย์ครับ ขบวน
ค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นหน่วยงานสุดท้ายนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
บาทค่ะขออภัยค่ะ
ไปลดยอดเขา
ขออภัยค่ะขออภัยค่ะ
โดยท่านอัครเดชทองใจสดนะครับ
ค่ะ วันนี้ท่านนายกมามอบด้วยตัวเองเลยค่ะ
ครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับประธานให้เกียรติมาเป็นประธานแล้วยังมอบเงินสนับสนุนโดยท่านทวีวัฒน์เป็นผู้รับมอบขอเสียงปรบมือดังๆกับให้ท่านสันติพร้อมพัฒน์ครับ
ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านสันติพร้อมพัฒน์ค่ะ
ครับ
เรียนท่านสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ประธานในพิธี ประเพณีสืบสานแห่เทียนพรรษาชนแดนวังโป่ง เป็นประเพณีที่อำเภอชนแดนและอำเภอวังโป่ง รวมถึงส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจในพื้นที่ ประชาชนของทั้งสองอำเภอ ถือปฏิบัติสืบทอดมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2544 จนถึงปัจจุบัน เป็นการร่วมกันส่งเสริมและสนับสนุน อนุรักษ์ประเพณีอันดีงาม สืบสานศิลปวัฒนธรรม เป็นกิจกรรมที่มีลักษณะเป็นเอกลักษณ์ และ รวมความผูกพันของชาวอำเภอชนแดนและอำเภอวังโป่ง วัตถุประสงค์ของการจัดงาน 1. เพื่อสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านให้คงอยู่สืบไป 2. เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมและความสามัคคีรวมถึงการสร้างสัมพันธ์ ของชาวอำเภอชนแดนอำเภอวังโป่งและประชาชนใกล้เคียงได้มีโอกาสเข้าร่วมประเพณีดังกล่าว 3. เพื่อตระหนักถึงความสำคัญของประเพณีแห่เทียนพรรษา และนอกจากนี้การจัดงานประเพณีสืบสานแห่เทียนพรรษาชนแดนวังโป่ง ประจำปี 2567 จัดให้มีการประกวดประกอบด้วย 1. การประกวดต้นเทียนพรรษาประเภทสวยงาม และประเภทความคิดสร้างสรรค์ 2. การประกวดขบวนแห่เทียนพรรษา ประเภทขบวนแห่ที่อนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรม และขบวนแห่ที่แสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์ หน่วยงานที่เข้าร่วม ประกวดต้นเทียนพรรษาและขบวนแห่เทียนพรรษาจำนวน 26 หน่วยงาน ซึ่งหน่วยงานที่เข้าร่วมประกวดจะได้รับเงินรางวัลและโล่รางวัล และนอกจากนี้หน่วยงานที่สนับสนุนงบประมาณรางวัลและซุ้มอาหารประกอบด้วย 1. องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ 2. เทศบาลดงขุย 3. ท่านสสวันเพ็ญพร้อมพัฒน์ 4. ท่านสสวรโชติสุคนขจร 5. ดร.วันนีไตรปานิช 6. บริษัทอัคราดิสสิทธิ์จำกัดมหาชน 7. พระครูปลัดวรเชษฐ์ปัญญา 8. องค์การบริหารส่วนตำบลดงขุย 9. คณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลดงขุย 10. ครอบครัวนิ่มแสวงกุล 11. ครอบครัวเกิดยิ้มอำนาจ 12. บริษัทเตติวัฒน์วูดเวิร์ธจำกัด 13. ห้างหุ้นส่วนจำกัดนวพัฒน์พาณิชย์ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กับผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้โอวาทและกล่าวเปิดงานประเพณีสืบสานแห่เทียนพรรษาชนแดนวังโป่งประจำปี 2567 ขอเรียนเชิญครับ
วันนี้ผมขอแสดงความยินดี กับพี่น้องชาว อำเภอชนแดน อำเภอวังโป่ง นะครับในทุกตำบลหมู่บ้านและพี่น้องทุกท่าน ที่ในพื้นที่ของเรา ได้มีงานประเพณีซึ่งสืบทอด กันมาอย่างยาวนาน จากคำกล่าวรายงานการจัดงานประเพณีสืบสาน วันแห่เทียนพรรษา อำเภอชนแดนวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรา ซึ่งเป็นความร่วมมือขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรภาคประชาชน และผู้ประกอบการในทุกภาคส่วน ของอำเภอชนแดน อำเภอวังโป่ง เพื่อร่วมกันส่งเสริมและสนับสนุนอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามสืบสานศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์ของชาวอำเภอชนแดน และวังโป่ง การที่พี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอชนแดนอำเภอวังโป่งนั้นนะครับได้จัดงานแห่เทียนพรรษา นะครับแล้วก็ได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนในจังหวัดเพชรบูรณ์และทั้งสองอำเภอ ทุกตำบลทุกหมู่บ้านเทศกาล เทศบาล และอบต.ตลอดจนท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านโรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับ และก็พี่น้องประชาชนผู้บริหารของจังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอชนแดนอำเภอวังโป่งทุกท่านนะครับวันนี้ต้องถือว่า นะครับเป็นวันที่จัดงานนะครับแห่เทียนพรรษานอกเหนือจากนั้นยังเป็นวันที่เราแสดงถึงนะครับความสมัครสมานสามัคคี ความร่วมมือในทุกภาคส่วนของพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์และอำเภอชนแดนอำเภอวังโป่งนะครับได้มีความพร้อมอกพร้อมใจกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นทุก ส่วนของราชการ ทุกส่วนของการปกครองส่วนท้องถิ่นและทุกส่วนของภาคการศึกษาตลอดจนพี่น้องประชาชนและองค์กรสตรีนะครับได้ร่วมกันพร้อมใจ ในการจัดงานวันนี้นะครับวัตถุประสงค์ที่สำคัญก็คือให้พี่น้องประชาชนลูกหลานของเรานั้นนะครับได้สืบสานประเพณีอันมีความสำคัญของทางพระพุทธศาสนาของเรานะครับเราเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยกัน ทำนุบำรุงนะครับบวรพระพุทธศาสนาของเราให้อยู่คู่ประเทศไทยของเราไปตลอดนะ
ครับก่อนที่ผมจะเรียนเชิญท่าน ขอคนคอยรับ ต่อจากท่านประธานด้วยนะครับ อ้อมไปด้านหลังเลยลูกอ้อมไปด้านหลัง ครับช่อที่สองจะเป็นของท่านอัครเดชทองใจสดครับท่านอัครเดชทองใจสดด้วยนะครับ ครับช่อที่สี่เป็นของท่านสสวรโชติสุคนขจรครับช่อที่สี่เป็นของท่านสสวรโชติสุคนขจร ครับช่อที่ห้าเป็นของ เฮียอาของเรานะครับคุณสุรศักดิ์เลิศรุจิกุลนะครับช่อที่ห้า และช่อสุดท้ายนะครับเป็นของดร.ณรงค์ศักดิ์หอมมาลัยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีมงานก็ทยอยเคลียร์บนเวทีได้เลยนะครับ
ค่ะ หลังจากพิธีตัดริบบิ้นปล่อยขบวนค่ะนะคะเวทีแห่งนี้ก็จะอันตรธานหายไปอย่างรวดเร็ว
ครับพร้อมนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานตัดริบบิ้นครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับ
ค่ะท่านประธานตัดริบบิ้นเพื่อปล่อยขบวนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ท่านใดที่ยังไม่ได้มาชมในการแห่ขบวนเทียนใน อำเภอชนแดนของเรานะคะเรากลับมาติดต่อการรับชมนะคะ เอาละครับตอนนี้มีโต๊ะลุ้นนะครับโอ้โห ว่าเป็นวันดีเป็นวันมงคลนะครับ
รับรางวัลจากท่านสส
ลูกสิงโตนะครับรับรางวัลหน่อยลูก
ลูกๆคะ รับรางวัลจากท่านสสวรชติสุปัญจจรค่ะ
ตอนนี้ท่านสสของเรานะครับเอาละครับลูกสิงโตของเรามาแล้วครับ
ถูกใจ อดใจไม่ไหวแล้วนะคะ ค่ะลูกๆจากทีมงานอินฟอร์เนาะ
ท่านประธานของเราด้วยนะครับตอนนี้ท่านประธานของเราก็มอบ รายละเอียดของขบวนต้นเทียนนะครับ ซึ่งนะครับไม้ไผ่และหญ้าแฝกนะครับซึ่งเป็นวัสดุธรรมชาติที่มีอยู่ในพื้นที่และหน้านี้ครับเป็นการนำเครื่องจักสานนะครับจากไม้ไผ่และ เป็นเครื่องจักสานนะครับ ซึ่งในขบวนเทียนนะครับก็จะมีพญานาคนะครับซึ่งในทางพุทธศาสนาจะหมายถึงความประเสริฐไม่ การรำอย่างพร้อมเพรียงเลยครับ ในแต่ละชุมชนเดี๋ยวนี้นะคะจะมีชมรมบาลาโกฟนะครับที่
ค่ะ ขยับ ได้เลยนะคะลูกค่ะ แต่ว่าเมื่อคืนลูกๆก็ไม่ได้นอนใช่ไหมคะ
น่าจะ เป็นโรงเรียนต้นแบบ To be number one นะครับทุกคนค่ะแต่ละหน่วยงานก็มีการรักษา นะครับ กดแชร์นะครับให้กับเพจของ สามารถข่าวยามเช้าได้นะครับ
ค่ะตอนนี้เรากำลังถ่ายทำ อยู่นะคะอีกหนึ่งครั้งค่ะคือประเพณีแห่เทียนพรรษา อำเภอวังโป่ง
ซึ่งปีนี้ก็เป็นครั้งที่ 23 แล้วนะครับท่านผอครับ
นะคะก็มาในพื้นที่เทศบาลตำบลดงขุย
ซึ่งก็ได้รับความอนุเคราะห์ในทุกๆปีเลยนะเป็นไปนะครับทำให้บรรยากาศในวันนี้ฝนไม่ตกครับ
ก็ไม่ร้อนมากนะคะ
ใช่ครับ
ทั้งน้องนะคะแล้วก็ชุมชนแล้วก็อบตต่างๆ หน่วยงานในพื้นที่ทั้งสองอำเภอมาร่วมด้วยนะคะด้วยความ
ครับขบวนผ่านไปแล้วนะครับเป็นขบวนของขบวนเทิดพระเกียรตินะครับตามมาด้วยขบวนต้านภัยยาเสพติดครับ
ได้ค่ะ
ก็จะเป็นการรณรงค์ในที่สำคัญของชาวไทยเราด้วยนะครับ
ค่ะขออนุญาตน้องๆนักแสดงเดินเรื่อยๆเลยนะคะลูก เดินเรื่อยๆเลยนะคะเราก็คือ ขออนุญาตน้องๆเดินขยับเลยนะคะลูก เรายังมีขบวนอีกมากมายนะคะที่ยังต่อ
ใช่ครับยังมีหน่วยงาน
ก็สงสารตลาดดงขุยนี่ก็คือ
อยู่ห่างข้ามไปด้วยทุกคนเลยนะครับ
เต็มพื้นที่นะคะเต็มพื้นที่เลยประมาณ40กว่าผู้บริหาร
ใช่ครับ
ค่ะ
ในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็จะมีผู้สนับสนุนใจดีนะครับที่มาให้ความอนุเคราะห์ในการสนับสนุนงานประเพณีที่สำคัญของชาวชนแดนวังโป่งของเรานะ
วันนี้ท่านนายกอัครเดชทองชัยสุขท่านก็ให้เกียรติมาร่วมในพิธีด้วยนะคะแล้วก็จะมีเทศบาลตำบลดงขุยท่านสส วันเพ็ญทองพัฒน์ท่านสสวรโชติสุขจิต
และ 4 สถานีตำรวจดงขุย 5. สาธารณสุข โรงพยาบาลชนแดน และ 6 ห้างและร้านค้าต่างๆ ทำให้ 156 รณรงค์แก้ไขปัญหายาเสพติด
ครับผ่านไปแล้วนะครับสำหรับสถานีตำรวจภูธรดงขุยนะครับร่วมกับโรงเรียนดงขุยวิทยาคมนะครับ รถเทียน ครับด้านข้างนะครับก็จะเป็นพญานาค มีกลุ่มแม่บ้านนะครับตำบลลาดแห่ครับ